ฉันถูกยามไล่ออกจากบริษัทต่อหน้าทุกคน ทั้งที่ความจริงคือ ฉันเป็นเจ้าของที่แท้จริงของที่นี่ ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และทำไมพนักงานทั้งบริษัทถึงไม่รู้ความจริง เรื่องราวการกลับมาสุดช็อกที่จะเปลี่ยนบริษัททั้งระบบ คุณจะไม่มีวันเดาตอนจบออก ถูกยามไล่ออกจากบริษัท แต่ไม่มีใครรู้ว่าฉันคือเจ้าของตัวจริง ดราม่าช็อกบริษัทสุดพลิกผัน ฝนตกพรำ ฟ้าหม่นคลุ้มคลั่ง ฉันยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าบริษัท เสื้อสูทชุ่มไปด้วยน้ำฝน รองเท้าหนังราคาแพงเต็มไปด้วยโคลน ไม่มีร่ม ไม่มีบัตรพนักงาน ไม่มีชื่อในระบบ ยามหน้าประตูมองฉันด้วยสายตาสงสัย เขาขมวดคิ้ว ชี้นิ้วมาอย่างเด็ดขาด คุณไม่มีสิทธิ์เข้าขอเชิญกลับครับ น้ำเสียงเขาเฉียบขาด เหมือนตัดสินแล้วว่าฉันคือใครสักคนที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ ฉันพยายามอธิบาย แต่คำพูดเหมือนจะไม่มีความหมาย เสียงฟ้าร้องกลบทุกถ้อยคำ สายลมพัดแรง ป้ายบริษัทที่มีชื่อฉันเองสั่นไหว แต่ไม่มีใครมองมัน ไม่มีใครฟัง ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ถูกมองว่าเป็นแค่คนแปลกหน้า ไม่มีค่า ไม่มีตัวตน ยามอีกคนเดินเข้ามาสมทบ พวกเขาเริ่มขยับเข้ามาใกล้ เหมือนจะไล่ฉันออกไปให้พ้นทาง มือของเขาวางบนแขนฉัน แรงกดเหมือนเหล็กหนัก ความเย็นจากฝนผสมกับความเย็นจากสายตาเขา ทำให้ร่างกายฉันแข็งค้าง ไปให้พ้น เขาพูดเสียงต่ำ ดวงตาไร้ความเมตตา ฉันหันไปมองตึกสูง ชั้นบนสุดยังมีไฟเปิด โต๊ะทำงานของฉัน เก้าอี้ของฉัน ชื่อของฉันบนสัญญา ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครจำได้ว่าใครคือคนสร้างบริษัทนี้ขึ้นมา ฉันกัดฟันแน่น มือกำเอกสารในกระเป๋าเสื้อ แผ่นนั้นคือหลักฐานทุกอย่าง แผ่นเดียวที่เปลี่ยนชะตาทั้งบริษัท แต่ฉันยังไม่หยิบมันออกมา ยังไม่ถึงเวลา เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เป็นเบอร์ของเขา คนที่ฉันไว้ใจให้บริหารแทน คนที่นั่งอยู่ในห้องฉันตอนนี้ ฉันรับสาย เสียงในปลายสายเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก คุณมาแล้วใช่ไหมอย่าเพิ่งเข้าไป เสียงเขาสั่นไหว มีบางอย่างเกิดขึ้น เราถูกหักหลัง ฉันยืนนิ่ง ตายามเบิกตากว้าง เมื่อได้ยินชื่อที่เขาเรียกฉันผ่านโทรศัพท์ ท่านประธาน มือที่เคยผลักฉันกลับ เริ่มสั่น น้ำเสียงเริ่มเปลี่ยนไป แต่สายตาของฉันยังคงนิ่ง เยือกเย็น ลมหายใจเริ่มหนักขึ้น หัวใจเต้นแรง ฉันก้าวไปข้างหน้า อีกก้าว อีกก้าว เสียงยามพูดขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ขอโทษครับผมไม่รู้ว่า ฉันยกมือขึ้น ให้เขาหยุดพูด ใบหน้าเขาซีดเผือด ดวงตาหวาดกลัว แต่ฉันยังไม่พูดอะไร ยังไม่อธิบาย ข้างในบริษัท บางคนกำลังคิดทรยศ บางคนกำลังวางแผนจะฮุบทุกอย่าง แต่พวกเขาลืมไป ว่าเจ้าของตัวจริงยังมีชีวิตอยู่ และตอนนี้ ฉันกลับมาแล้ว ฉันเดินผ่านประตูที่เคยห้ามฉันเข้า พนักงานแผนกต้อนรับเงยหน้าขึ้น สีหน้าพวกเขาเปลี่ยนไปทันที จากสงสัยเป็นตกใจ แล้วกลายเป็นกลัว เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้น ทุกคู่สายตาจับจ้องที่ฉัน แต่ไม่มีใครกล้าทัก ไม่มีใครกล้าขวางทาง ฉันเดินตรงไปที่ลิฟต์ชั้นบนสุด ห้องประชุมใหญ่ ลิฟต์เงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจของฉัน หัวใจยังเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เพราะความโกรธ ความไว้ใจที่ถูกหักหลัง บริษัทที่ฉันสร้างด้วยสองมือกำลังถูกเล่นเป็นเกมของคนโลภ ติง ประตูลิฟต์เปิดออก กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมา ผสมกับกลิ่นกาแฟ กลิ่นที่คุ้นเคย แต่วันนี้มันเหม็นขม เสียงหัวเราะดังจากห้องประชุม ฉันเดินเข้าไปใกล้ ไม่มีใครรู้ว่าฉันยืนอยู่ตรงประตู ชายที่ฉันแต่งตั้งให้บริหารแทนกำลังยกแก้วไวน์พูดถึงแผนการเทคโอ เขาหัวเราะ พูดถึงความโง่ของฉัน บอกว่าตอนนี้บริษัทเป็นของเราเต็มตัว เสียงแตกแก้วในมือฉัน แต่ไม่มีใครได้ยิน ฉันเปิดประตูเข้าไป ทุกคนในห้องหันขวับ แววตาพวกเขาตกตะลึง ไวน์ในมือชายคนนั้นร่วงลงพื้น ใบหน้าเขาซีดเหมือนผี ขอโทษครับ ผมไม่รู้ว่าคุณมาแล้ว เสียงเขาสั่น ริมฝีปากแห้งผาก ฉันวางเอกสารลงบนโต๊ะประชุม หนากว่ารายงานทุกเล่มในห้อง แน่นด้วยหลักฐาน ลายเซ็น สัญญา ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าซ่อนไว้ได้ มันอยู่ในมือนี้หมดแล้ว ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล้าหายใจแรง ฉันเดินช้า ฮ่าฮ่า เข้าไปใกล้ชายคนนั้น สบตาเขา นิ่ง เย็น บริษัทนี้ ไม่ใช่ของพวกคุณ เสียงฉันชัด ทุกคำหนักแน่น เขาทรุดลงนั่ง เหมือนขาไร้เรี่ยวแรง พนักงานรอบห้องยืนขึ้น ไม่ใช่เพื่อแสดงความเคารพ แต่เพื่อหาทางหนี ฉันหันไปมองหน้าทุกคน ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำแก้ตัว แค่สายตา ที่พอจะบอกได้ว่า จบเกมแล้ว ผู้จัดการฝ่ายบัญชีลุกพรวด เอกสารในมือร่วงกระจายเต็มพื้น เธอพยายามอธิบาย เสียงสั่น น้ำตาคลอ ฉันไม่รู้เรื่องค่ะ ฉันแค่ทำตามคำสั่ง ฉันไม่ตอบ แค่เดินผ่านเธอ สายตาทุกคู่เบี่ยงหลบ ไม่มีใครกล้ามองตรง ฉันหยุดตรงหน้าชายที่เคยนั่งเก้าอี้ฉัน มือเขายังสั่น หน้าผากเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น เขาพูดเสียงเบา เหมือนภาวนา เรา เรายังตกลงกันได้นะครับ ฉันยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีความอ่อนโยน ตอนที่นายหักหลังฉันนายตกลงกับใครหรือยัง เสียงฉันเรียบ แต่คมจนบาด เขาเงียบ ไม่กล้าสบตา เหมือนเด็กที่เพิ่งโดนจับได้ ฉันหยิบรีโมทบนโต๊ะ กดเปิดหน้าจอใหญ่ตรงผนัง ภาพสัญญา บัญชีลับ คลิปเสียงประชุมลับ ทุกอย่างปรากฏตรงหน้า ห้องประชุมเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจ ทุกคำโกหก ทุกแผนการ เปิดเผยกลางแสงไฟ ชายคนนั้นทรุดลง กุมหัว พูดวนซ้ำ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ฉันหันกลับ มองทุกคนในห้อง เสียงรองเท้ากระทบพื้นเรียบ ดังก้อง ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าหายใจลึก ฉันให้โอกาสพวกคุณแล้ว เสียงฉันดังก้อง ดังกว่าทุกเสียงในตึก แต่พวกคุณเลือกจะทรยศ พนักงานฝ่ายกฎหมายก้าวเข้ามาข้างฉัน ถือแฟ้มเอกสารสีดำสนิท ข้างใน คือคำสั่งปลด และหมายเรียกหลายฉบับ พร้อมออกสื่อ พร้อมเปิดโปง แสงแฟลชจากกล้องมือถือเริ่มปรากฏหลังประตูกระจก พนักงานที่เคยนิ่งเฉยเริ่มถ่ายคลิป บันทึกวินาทีแห่งการล่มสลายของพวกทรยศ เสียงฝีเท้าคนกลุ่มใหม่เข้ามา ทีมรักษาความปลอดภัยระดับสูง ในชุดดำ คนที่เคยคิดว่าควบคุมทุกอย่าง ตอนนี้นั่งก้มหน้า ในบริษัทที่เขาคิดว่าเป็นของเขา ฉันหันกลับไปมองตึกทั้งหลังผ่านกระจก แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบชื่อบริษัท ชื่อที่ฉันเป็นคนตั้ง วันนี้ ฉันกลับมาทวงคืนทุกอย่าง ด้วยมือของฉันเอง เสียงประตูห้องประชุมปิดลงอย่างหนักแน่น เหมือนเป็นสัญญาณปิดฉากบทหนึ่งของบริษัท ชายคนนั้นถูกพาออกไป โดยไม่มีเสียงแม้แต่คำลา ไม่มีใครหันไปมอง ไม่มีใครอยากเกี่ยวข้องอีก เอกสารทุกแผ่นถูกเซ็น รวดเร็ว ชัดเจน ไร้ความลังเล ฉันเดินออกจากห้องประชุม เสียงรองเท้ากระทบพื้นยิ่งดัง เหมือนจังหวะของหัวใจที่มั่นคง พนักงานหลายคนยืนรอหน้าลิฟต์พวกเขาโค้งศีรษะ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเริ่มรู้แล้วว่าใครคือคนที่แท้จริงอยู่เบื้องหลัง บางคนมีน้ำตา บางคนพึมพำขอโทษ แต่ฉันไม่ได้ตอบ ฉันแค่มองพวกเขา นิ่ง เฉียบ แต่ไม่โกรธ เพราะฉันรู้ดี ความกลัว เปลี่ยนคนได้เออล่อใจคนได้ แต่ความจริง ไม่มีใครหนีได้ เมื่อถึงชั้นล่าง ยามคนเดิมที่เคยไล่ฉัน ยืนตัวแข็งทื่อ ดวงตาเขาเบิกกว้าง ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ฉันเดินเข้าใกล้ หยุดตรงหน้าเขา สายตาเขาก้มต่ำ ผมขอโทษครับ เสียงเขาเบา เหมือนลมหายใจสุดท้าย ฉันยกมือแตะไหล่เขาเบา ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพื่อให้อภัย แต่เพื่อเตือน หน้าที่ของคุณ คือเฝ้าประตูไม่ใช่ตัดสินใคร เขาพยักหน้าชา ฮ่าฮ่า ดวงตาสั่นไหว เหมือนจะร้องไห้ ฉันเดินผ่านเขา ประตูอัตโนมัติเปิดออก อากาศด้านนอกเย็นสบาย ลมพัดผ่านใบหน้า เหมือนทุกอย่างถูกชำระล้าง ตึกสูงเบื้องหลังยังคงตั้งตระหง่าน แต่ตอนนี้มันอยู่ภายใต้เงาของฉันอีกครั้ง ฉันหยุด มองชื่อบริษัทอีกครั้ง รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า เพราะฉันรู้แล้วว่า ไม่มีอะไรหวานเท่าการถูกหักหลัง แล้วกลับมาทวงคืนทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้นอีกครั้ง เป็นสายจากนักข่าว เบอร์ที่ฉันไม่ได้รับมานาน หน้าจอแสดงข้อความ พร้อมให้สัมภาษณ์หรือยังครับ ฉันยังไม่กดรับ เพียงแค่มองมันนิ่ง ฮ่าฮ่า เพราะวันนี้ ฉันไม่ต้องพูดอะไรอีก เรื่องราวทั้งหมด มันกำลังแพร่กระจายไปเอง ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ชื่อฉันติดเทรนด์ทุกแพลตฟอร์ม เจ้าของตัวจริงกลับมาแล้ว ดราม่าบริษัทระดับชาติ บอสตัวจริงถูกไล่จากบริษัทของตัวเอง ภาพใบหน้าของคนทรยศถูกแชร์ไปทั่ว เอกสารที่ฉันเปิดในห้องประชุม กลายเป็นข่าวพาดหัว ประชาชนเริ่มตั้งคำถาม ผู้ถือหุ้นเริ่มขยับ และบอร์ดบริหารบางคน เริ่มหายหน้า ฉันเดินช้าๆไปยังรถยนต์ที่จอดรอ กระจกรถสะท้อนภาพฉันในสูทเปียกฝน แต่ดวงตากลับแน่วแน่ยิ่งกว่าเดิม เมื่อประตูรถเปิดออก คนขับโค้งศีรษะอย่างเคารพ ฉันนั่งลง เงียบ สงบ และมั่นคง ก่อนที่รถจะเคลื่อนตัว ฉันพูดเพียงประโยคเดียว กลับบ้าน ไม่ใช่บ้านหลังเล็ก แต่หมายถึงบริษัทที่เคยเป็นของฉัน และจะไม่มีใครช่วงชิงไปได้อีก ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามลบชื่อฉัน เผาไฟล์ ลบภาพจากผนัง หรือหลอกทุกคนว่าฉันไม่เคยมีอยู่จริง วันนี้พวกเขารู้แล้วว่า ฉันยังอยู่ และฉันไม่เคยหายไปไหนเลย เสียงเครื่องยนต์เบาๆของรถหรูเคลื่อนตัวออกจากลานจอด ท่ามกลางสายตาหลายคู่ที่ยังจับจ้อง บางคนรีบหลบสายตา บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นแอบถ่ายเงาเจ้าของตัวจริงที่หวนคืน ฉันเอนหลังพิงเบาะ เสียงฝนยังคงตก แต่ภายในรถกลับเงียบสนิท อบอุ่น ปลอดภัย กระจกหน้ารถสะท้อนแสงไฟสีเหลืองนวลจากข้างถนน ผ่านละอองฝนที่เกาะบนกระจก เหมือนม่านบาง ฮ่าฮ่า กั้นระหว่างอดีตที่บอบช้ำ กับปัจจุบันที่ฉันยึดกลับคืนมา โทรศัพท์ยังคงสั่น ข้อความจากนักข่าว หุ้นส่วนเก่า บอร์ดบริหารที่เคยนิ่งเฉย บางข้อความขอคำอธิบาย บางข้อความขอโทษ บางข้อความ ขอเจรจา ฉันไม่ตอบ ไม่แม้แต่จะเปิดอ่าน เพราะคำตอบทั้งหมด จะเกิดขึ้นในวันประชุมใหญ่วันพรุ่งนี้ วันที่ฉันจะยืนต่อหน้าผู้ถือหุ้นทุกคน และบอกเล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยเสียงของฉันเอง ฉันหลับตา หายใจเข้าลึก ปล่อยให้ทุกความรู้สึกถาโถมเข้ามา ความเจ็บ ความแค้น ความเสียใจ ทั้งหมดมันกลั่นออกมาเป็นสิ่งเดียว พลัง พลังที่จะสร้างใหม่ แต่ไม่ใช่แค่สร้างบริษัท แต่สร้างระบบ สร้างความจริง และทำให้แน่ใจว่า จะไม่มีใครถูกลบออกจากเรื่องราวที่ตัวเองสร้างขึ้นอีก รถหยุดช้าๆหน้าอาคารเก่าแห่งหนึ่ง แสงไฟภายในยังเปิดไว้ พนักงานไม่มาก แต่ทุกคนที่นี่ ซื่อสัตย์กับฉันเสมอ ฉันก้าวลงจากรถ ฝนเริ่มซา อากาศเย็นจับผิว แต่หัวใจกลับอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ประตูเปิดออก เสียงทักทายเงียบๆดังขึ้น ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีการแสดงออกเว่อร์วัง แต่แววตาของพวกเขา มันชัดเจนกว่าคำพูดใด เรารอคุณกลับมา ฉันพยักหน้า สายตาสำรวจโต๊ะทำงานเก่า คอมพิวเตอร์ที่ยังเปิดไฟ แฟ้มงานวางเรียงกันเรียบร้อย ฉันเดินไปหยิบปากกา และเขียนลงบนกระดาษแผ่นใหม่ เริ่มต้นบทใหม่ เพราะแม้จะเคยถูกไล่ออกอย่างน่าอับอาย แต่ในที่สุด ฉันกลับมาเป็นเจ้าของในที่ที่ฉันสร้างขึ้นอีกครั้ง ฉันวางกระดาษแผ่นนั้นลงบนโต๊ะ ลายมือเรียบคมของฉันยังชัดเจน ทุกเส้นหมึกคือสัญลักษณ์ของการกลับคืน ไม่ใช่ในฐานะเงา แต่ในฐานะตัวตนที่ไม่อาจลบเลือน เสียงคีย์บอร์ดเริ่มดังขึ้น พนักงานคนแรกเริ่มป้อนข้อมูล อีกคนหยิบแฟ้มงานขึ้นมาเปิด กลิ่นกระดาษใหม่ผสมกับกลิ่นกาแฟ ลอยคลุ้งในห้องเล็กๆแห่งนี้ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้น เปิดรายชื่อพนักงานรุ่นเก่า บางคนถูกไล่ออกโดยไม่มีเหตุผล บางคนลาออกเพราะทนไม่ไหวกับผู้บริหารชุดก่อน ฉันเริ่มโทร ทีละคน เสียงปลายสายบางคนตื่นเต้นจนน้ำตาไหล บางคนเงียบไปนาน ก่อนจะตอบเพียงว่า ขอบคุณที่ยังจำเราได้ พวกเขาจะกลับมา พรุ่งนี้ หรือวันถัดไป เพราะพวกเขารู้ว่า ที่นี่ คือบ้านที่แท้จริงของพวกเขา ฉันเปิดคอมพิวเตอร์ หน้าจอแสดงระบบบริษัท ที่เคยถูกล็อกจากฉัน ตอนนี้ รหัสทุกอย่างคืนกลับมา บัญชีลับ การโอนเงินผิดปกติ รายงานปลอม ชื่อผู้รับผลประโยชน์ซ่อนเร้น ทุกอยู่ตรงหน้า ฉันคลิกเปิดไฟล์ ข้อมูลไหลออกมาเหมือนน้ำทะลักจากเขื่อน ไม่มีอะไรหยุดมันได้อีก เสียงข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นรัว เป็นฝ่ายกฎหมาย ฝ่ายไอที ฝ่ายความมั่นคงทางข้อมูล พวกเขาทำงานพร้อมกัน เหมือนเครื่องจักรที่ฟื้นคืนชีพ ทุกคนรู้ว่ากำลังจัดการอะไร ไม่ใช่แค่ทวงคืนบริษัท แต่คือการล้างระบบเน่าเสีย และกวาดล้างเครือข่ายของการทรยศทั้งหมด ฉันเอนหลังบนเก้าอี้ ลมหายใจผ่อนช้า แต่แววตายังแน่วแน่ แสงจากจอคอมพิวเตอร์สะท้อนในดวงตา ไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่มันคือความยุติธรรม ที่ฉันจะไม่ปล่อยให้ถูกเหยียบย่ำอีกต่อไป และพรุ่งนี้ ทุกคนจะรู้ว่า คนที่เคยถูกยามไล่ ไม่ใช่แค่เจ้าของบริษัท แต่คือคนที่ไม่มีวัน ถูกทำให้หายไปอีกครั้งสเคฮิ ที่ ภายในห้องเล็กๆแห่งนั้น เสียงพิมพ์งานยังคงต่อเนื่อง เหมือนจังหวะหัวใจของระบบที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ ฉันลุกขึ้น เดินไปยังผนังฝั่งหนึ่ง ที่ยังมีกรอบรูปเก่าๆแขวนอยู่ ภาพถ่ายวันเปิดบริษัท ใบหน้าฉันตอนยังหนุ่ม ยิ้มกว้าง เต็มไปด้วยความหวัง ฉันยืนมองมันนิ่ง ฮ่าฮ่านานพอจะรู้ว่า ฉันไม่ได้เปลี่ยน แค่ผ่านบทเรียนที่คนอื่นไม่มีวันเข้าใจ มือถือสั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเบอร์ภายใน เลขาฉันเอง สื่อมวลชนมารอที่หน้าอาคารใหญ่ค่ะ ผู้ถือหุ้นบางส่วนเริ่มให้สัมภาษณ์ พรุ่งนี้อาจมีแถลงข่าวจากทางตำรวจด้วย ฉันพยักหน้าชา ฮ่าฮ่าไม่ต้องมีคำสั่งมาก ทุกอย่างมันเริ่มเคลื่อนไปตามแรงของมันเองแล้ว ฉันหันกลับมาที่โต๊ะ หยิบเอกสารฉบับหนึ่ง อ่านชื่อมันอีกครั้งอย่างตั้งใจ แผนฟื้นฟูองค์กร เฟสหนึ่ง ในนั้นไม่มีชื่อคนทรยศ ไม่มีอดีตที่เน่าเสีย มีแค่โครงสร้างใหม่ ชื่อของพนักงานที่กลับมา แผนการสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ สิ่งที่เคยถูกมองข้าม ตอนนี้จะกลายเป็นแกนหลัก ฉันวางแฟ้มลง เปิดโน้ตบุ๊ก พิมพ์ข้อความแรก ส่งถึงทีมงานทุกคน พรุ่งนี้เก้าโมงเช้า เราจะกลับมายืนด้วยกัน และจะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังอีก ภายในเวลาไม่กี่นาที เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น ตอบรับจากทุกฝ่าย บางข้อความสั้น แค่คำว่าพร้อม บางคนแนบรูปป้ายพนักงานเก่า บางคนส่งสติกเกอร์ยิ้ม แต่ฉันรู้ดี เบื้องหลังคือความรู้สึกที่มากกว่านั้น ไม่ใช่แค่พวกเขา แม้แต่ตัวฉันเอง ก็รู้สึกเหมือนได้หายใจเต็มปอดครั้งแรกในรอบหลายปี และในวันรุ่งขึ้น เมื่อฉันก้าวเข้าสู่ห้องประชุมใหญ่ ไม่ใช่แค่ชื่อฉันที่กลับมา แต่ความยุติธรรมทั้งหมด จะถูกคืนกลับสู่ที่ที่มันควรอยู่มาตั้งแต่ต้น แสงแดดยามเช้าทอดตัวผ่านกระจกตึกสูง สะท้อนผิวกระเบื้องเงาวับในโถงอาคารใหญ่ พนักงานเริ่มทยอยเดินเข้ามา บางคนยังลังเล บางคนสวมสูทตัวเดิมที่เก็บไว้นานหลายปี แต่แววตาทุกคน เด็ดเดี่ยว เสียงฝีเท้าดังก้องบนพื้นหินอ่อน แตกต่างจากเมื่อวาน ไม่ใช่เสียงของความกลัว แต่เป็นเสียงของการเริ่มต้น ฉันก้าวเข้าสู่โถงตึก สูทสีเข้มเรียบ ไม่มีตราไม่มีชื่อ แต่ทุกคนกลับรู้ทันทีว่าใครเดินมา พนักงานหน้าล็อบบี้ลุกจากเก้าอี้ ก้มหัวให้อย่างเงียบงัน ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครบอกให้ทำ มันคือการแสดงออกจากใจ ลิฟต์เปิดออก ฉันเข้าไป ปุ่มชั้น สี่สิบสี่ ถูกกด ห้องประชุมใหญ่ที่สุดในตึก เป็นห้องเดียวกับที่ครั้งหนึ่ง ฉันเคยนั่งอยู่หัวโต๊ะ ก่อนจะถูกบีบบังคับให้ลาออก ภายใต้รอยยิ้มจอมปลอมและคำโกหก วันนี้ฉันกลับมา แต่ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น ฉันกลับมาเพื่อปลดล็อกบางสิ่ง ที่คนอื่นไม่กล้าปลด ประตูลิฟต์เปิดออก เสียงพูดคุยในห้องประชุมเงียบลงทันที ทุกสายตาหันมอง ผู้ถือหุ้นบางคนยืนขึ้น บางคนพยักหน้าให้ บางคนหน้าซีด เอกสารในมือสั่นระริก ฉันเดินตรงไปที่หัวโต๊ะ ไม่มีใครทัก ไม่มีเสียงค้าน แม้แต่เสียงหายใจก็เหมือนกลั้นไว้ ฉันวางเอกสารบนโต๊ะ เปิดแฟ้มแผนฟื้นฟู ไม่มีพิธีรีตอง ไม่มีคำเกริ่น ก่อนเริ่มประชุม ฉันพูด เสียงชัดทุกพยางค์ ขอให้ทุกคนอ่านแฟ้มนี้ให้จบก่อนตัดสินใจ ฉันแจกเอกสารทีละชุด ภายในคือรายชื่อพนักงานที่ถูกปลดอย่างไม่เป็นธรรม หลักฐานการยักยอก รายงานการกดเงินเดือน และแผนฟื้นฟูองค์กรที่ไม่มีใครคาดถึง เสียงพลิกหน้ากระดาษดังชัดเจน บรรยากาศแน่นตึง แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร จนกระทั่งเสียงจากปลายโต๊ะเอ่ยขึ้น ช้า แต่นุ่มลึก นี่คือสิ่งที่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก ชายชราที่พูดคือผู้ถือหุ้นรุ่นแรก คนที่เคยเชื่อในตัวฉันตั้งแต่ยังไม่มีแม้แต่ป้ายบริษัท วันนี้เขากลับมา พร้อมจะหนุนหลังอีกครั้ง และเมื่อเสียงเขาดังขึ้น เสียงสนับสนุนอื่นๆก็ตามมา ทีละคน ทีละเสียง ทีละมือที่ยกขึ้น ห้องประชุมที่เคยเต็มไปด้วยการทรยศ กลับกลายเป็นสนามของการเลือกข้าง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครยกมือให้พวกที่เคยอยู่เบื้องหลังการล้มฉัน เสียงประธานบอร์ดประกาศอย่างเป็นทางการ มติผ่านเอกฉันท์ เจ้าของเดิมกลับมาบริหาร ฉันยังไม่ยิ้ม เพราะนี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ มันเพิ่งเริ่มต้นต่างหาก เสียงปรบมือค่อยๆดังขึ้นในห้องประชุม ไม่ได้ดังเพราะพิธี แต่ดังเพราะปลดปล่อย หลายคนลุกขึ้นยืน บางคนมีน้ำตา บางคนยิ้มทั้งที่มือยังสั่น เพราะพวกเขารู้ พวกเขากลับมายืนในที่ที่พวกเขาเคยเชื่อมั่นอีกครั้ง ฉันยืนอยู่ตรงหัวโต๊ะ เงยหน้ามองโลโก้บริษัทที่ติดอยู่บนผนัง โลโก้เดิม แต่ความหมายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเคยเป็นแค่สัญลักษณ์ ตอนนี้มันคือคำสัญญา ว่าจะไม่มีใครถูกผลักออกจากบ้านที่เขาสร้าง ฉันพูดขึ้นอีกครั้ง น้ำเสียงมั่นคง ไม่มีอารมณ์ปะปน มีแค่ข้อเท็จจริง รายชื่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกและกลั่นแกล้งพนักงาน ได้ถูกส่งให้ฝ่ายกฎหมายเรียบร้อยแล้ว เสียงกระซิบเริ่มดัง บางคนเริ่มลุกพรวด บางคนก้มหน้า แต่ไม่มีใครกล้าขัด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บริษัทนี้จะไม่ยอมให้ระบบที่บิดเบี้ยวมีที่ยืนอีก มือของฉันชี้ไปยังกระดาน แสดงโครงสร้างใหม่ขององค์กร ชื่อใหม่ บทบาทใหม่ ทีมบริหารที่มาจากพนักงานจริง ไม่ใช่กลุ่มคนที่เคยนั่งบนหอคอย บางคนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้นั่งตรงนั้น แต่วันนี้ พวกเขากลายเป็นผู้นำรุ่นใหม่ ด้วยเหตุผลเดียว พวกเขาไม่เคยทรยศความถูกต้อง เมื่อการประชุมจบลง หลายคนยังคงยืนอยู่ เหมือนยังไม่อยากให้ช่วงเวลานี้ผ่านไปเร็วเกินไป ฉันเดินออกจากห้อง ผ่านบรรยากาศที่แตกต่างจากวันก่อนโดยสิ้นเชิง แสงแดดภายนอกอบอุ่น กระจกตึกสะท้อนเงาฉันชัดเจน ไม่มีหมวก ไม่มีกล่องเอกสาร ไม่มีสายตาเหยียดหยามจากยามเฝ้าประตู มีแค่ตัวฉัน และความจริงที่ไม่มีใครกล้าเถียงอีกต่อไป ฉันหยุดตรงหน้าล็อบบี้ มองไปยังกล้องวงจรปิดที่เคยบันทึกภาพวันที่ฉันถูกไล่ออก ตอนนี้มันกำลังบันทึกภาพใหม่ ภาพของการกลับมา ในฐานะเจ้าของ และผู้นำที่ไม่มีใครลบได้อีกต่อไปฉันยืนเงียบ ปล่อยให้ภาพในกล้องวงจรปิดบันทึกทุกวินาที ไม่มีความโกรธ ไม่มีความแค้นหลงเหลือ มีเพียงสายตาที่นิ่งแน่ว ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านใบหน้า แต่ร่างกายของฉันยังอุ่น เพราะแรงศรัทธาที่กลับมาห้อมล้อมอีกครั้ง พนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาหา เด็กหนุ่มที่เคยเป็นแค่พนักงานพาร์ทไทม์ คนที่ครั้งหนึ่งเคยยื่นน้ำให้ฉันวันนั้น วันที่ฉันไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเข้าไปในอาคารนี้ เขายื่นมือออกมา ไม่มีคำพูด ไม่มีคำถาม แค่สายตา ที่บอกทุกอย่าง ฉันจับมือเขาแน่น แล้วพยักหน้า ไปเริ่มกันเถอะ ฉันพูด เขายิ้ม ก่อนเดินนำไปยังห้องทำงานใหม่ ห้องเล็กๆที่ฉันตั้งใจจะใช้แทนห้องผู้บริหารเดิม เพราะการฟื้นฟูองค์กร ไม่ใช่การยึดคืนตำแหน่ง แต่คือการเปลี่ยนแนวคิด ไม่มีอีกแล้ว โต๊ะใหญ่ที่สร้างกำแพง ไม่มีอีกแล้ว การบริหารจากเบื้องบนที่ไม่เคยฟังเสียงใคร ภายในห้องทำงานใหม่ ไม่มีผนังหรู ไม่มีภาพศิลป์ราคาแพง มีแค่กระดานไว้บอร์ด ตารางแผนงาน กับแผ่นกระดาษเขียนชื่อพนักงานที่สมัครใจกลับมา ฉันเดินไปเขียนชื่อตัวเองลงในช่องสุดท้าย ชื่อสุดท้ายในแผ่นกระดาษ แต่คือชื่อแรกของการเริ่มต้นใหม่ แล้วฉันก็หันหลังกลับ มองไปยังโต๊ะทำงานของทุกคน คนเก่า คนใหม่ ไม่มีลำดับชั้น มีแค่เป้าหมายเดียวกัน ฉันสูดลมหายใจเข้าลึก เหมือนสูดอากาศที่บริสุทธิ์เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และพูดกับทุกคนในห้อง เสียงไม่ดัง แต่ชัดเจน วันนี้ เราไม่ได้แค่กลับมา แต่เราจะเปลี่ยนที่นี่ ให้กลายเป็นบริษัทที่ไม่เคยมีใครกล้าฝันถึงมาก่อน วันเวลาผ่านไป บรรยากาศในบริษัทเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เสียงหัวเราะแทนที่เสียงพิมพ์อันเคร่งเครียด สายตาเต็มไปด้วยความหวังแทนที่ความกลัว ทุกคนรู้ดีว่า พวกเขาไม่ได้แค่ทำงาน แต่พวกเขากำลังสร้างบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น ฉันเดินผ่านแผนกต่าง ฮ่าฮ่าไม่มีใครลุกขึ้นยืน ไม่มีการแสดงความเคารพเกินเหตุ มีเพียงรอยยิ้ม และคำว่าสวัสดีครับท่านอย่างจริงใจ เพราะฉันไม่ใช่เจ้านาย ฉันคือคนหนึ่งในหมู่พวกเขา ที่เคยล้ม และลุกขึ้นมาใหม่พร้อมพาทุกคนไปด้วยกัน กระดิ่งประตูดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่าเด็กฝึกงานรุ่นใหม่เดินเข้ามา เขามองไปรอบๆอย่างประหม่าก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ขอโทษครับที่นี่รับคนไม่มีประสบการณ์ไหมครับ ฉันหันไปมองเขา ยิ้มเล็ก ฮ่าฮ่าและตอบกลับว่า ประสบการณ์ไม่สำคัญ แค่คุณกล้าลุกขึ้น เมื่อถูกผลักล้ม ก็เพียงพอแล้ว แสงแดดเย็นยามบ่ายส่องเข้ามา กระทบผิวโต๊ะทำงานไม้เรียบ ฮ่าฮ่าไม่มีโลโก้หรู ไม่มีป้ายทอง แต่ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนเรียกได้ว่า บ้าน เรื่องราวของฉันอาจจบลงตรงนี้ แต่เรื่องราวของพวกเขา เพิ่งจะเริ่มต้น